เรื่องของ NVIDIA กับจีน ข้อตกลงชิปที่ว่ากันว่าสั่นสะเทือนไปทั้งโลกเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่ วันนี้เราจะมาดูกันครับ มาคลี่ข้อมูลดูกันทีละชั้นเลยเพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ไปพร้อมกัน เอาละครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเลย ประกาศที่ออกมานี่ เรียกว่าเปลี่ยนเกมสงครามเทคโนโลยีโลกไปเลยนะ จากเดิมที่สหรัฐปิดประตูตาย ตอนนี้กลับมาบอกว่า โอเค NVIDIA ขายชิปตัวท็อป H200 ให้จีนได้ แต่มันมีเงื่อนไขนะครับ นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ คือต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่การปรับนโยบายเล็กๆ น้อยๆ นะครับ แต่มันคือการกลับลำแบบ 180 องศาเลย จากที่เคยพยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้จีนได้เทคโนโลยีล้ำๆไป ตอนนี้กลายเป็นว่า เปิดทางให้ซะงั้น ใช่แล้วครับ ไอ้เจ้าชิป H200 ที่เคยเป็นของต้องห้ามสุดๆ ถูกมองเป็นเรื่องความมั่นคงระดับชาติเลยนะ ตอนนี้กลับกลายมาเป็นสินค้าที่ต่อรองกันได้ซะแล้ว คำถามก็คือทำไมล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันครับ ที่มันน่าสนใจมากๆเลยนะ คือความเร็วของการเปลี่ยนใจนี่แหละครับ ลองดูไทม์ไลน์ซิ ต้นปีเดือนมกราคมยังคุยกันอยู่เลยว่าจะคุมให้เข้มกว่าเดิมด้วยซ้ำ แต่พอมาปลายปีเดือนธันวา ปั้ง อนุมัติขายเฉยเลย การตัดสินใจที่เร็วขนาดนี้มันบอกเราว่า เบื้องหลังต้องมีแรงกดดันอะไรบางอย่างที่มันไม่ธรรมดาแน่นอน เอาละครับ ทีนี้มาดูหัวใจของดีลนี้กัน ไอ้ที่เรียกว่าส่วนแบ่งรายได้ 25%เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ เพราะนี่เป็นโมเดลใหม่เอี่ยมเลยนะ ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในวงการส่งออกเทคระดับนี้เลย 25%ตัวเลขนี้แหละครับ ที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมทั้งหมด แต่เดี๋ยวก่อน มันไม่ใช่ภาษีแบบที่เราคุ้นๆกันนะ คือมันเป็นการเปลี่ยนวิธีคิดไปเลยครับ จากเดิมที่เน้นกันท่าอย่างเดียวเพื่อความมั่นคง ตอนนี้กลายเป็นว่า โอเค งั้นขอส่วนแบ่งด้วย มันเหมือนกับสหรัฐกำลังพูดว่า ในเมื่อห้ามไม่ได้ ก็ขอเข้ามามีเอี่ยวด้วยซะเลย เป็นไงล่ะ เห็นภาพชัดขึ้นไหมครับ จากนโยบายปิดกั้น กลายมาเป็นควบคุมเพื่อทำเงิน มันคือการเปลี่ยนปรัชญาจากเรื่องความมั่นคงล้วนๆ มาเป็นเรื่องธุรกิจแบบอเมริกาต้องมาก่อนจริง ๆ เป็นแนวทางใหม่ที่น่าคิดตามมากๆเลย แล้วทำไมต้องเป็นตอนนี้ล่ะ คือดีลนี้มันไม่ได้ลอยมาจากฟ้านะครับ มันมีที่มาที่ไป ฝั่ง NVIDIA เองก็อยากจะกลับเข้าไปในตลาดจีนใจจะขาด เพราะเคยทำเงินมหาศาลจากที่นั่น ส่วนจีนก็ต้องการชิปตัวท็อปมากๆ เพราะของที่ตัวเองมีมันยังไม่ work เท่าไหร่ แล้วก็แน่นอน ฝั่งรัฐบาลทรัมป์ก็มองว่านี่เป็นดีลแบบ win-win ได้เงินเข้าประเทศ แถมยังมีการล็อบบี้หนักๆจาก NVIDIA อีกต่างหาก ทุกอย่างมันมาลงล็อกกันพอดี อ่ะ แต่คำถามต่อมาก็คือ ถึงจะกลับไปขายได้แล้วเนี่ย NVIDIA จะสู้กับเจ้าถิ่นอย่างหัวเว่ยได้จริงหรอ ไหนเรามาลองเทียบกันให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลยดีกว่า ถ้าดูจากสเปคบนกระดาษเนี่ยชิปของหัวเว่ยก็ดูไม่ธรรมดานะครับ แต่พอมาดูรายละเอียดจริง ๆ H300 ของ NVIDIA ยังกินขาดอยู่หลายจุดเลย ทั้งเรื่อง Memory ที่เร็วกว่า การผลิตที่เสถียรกว่าเยอะ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือระบบซอฟต์แวร์ CUDA นี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนกำแพงเมืองจีนของ NVIDIA เลย ใครก็เจาะยาก เนี่ยแหละครับ คือจุดตายของหัวเว่ยเลย มีรายงานว่าไออัตราการผลิตที่สำเร็จหรือที่เรียกว่า yield rate ของชิป Ascend 914 เนี่ย มันต่ำมากๆ อาจจะแค่ 20-40%เอง พูดง่ายๆ คือผลิตของ 100 ชิ้นอาจจะใช้ได้จริงแค่ 20-40 ชิ้น แบบนี้มันผลิตขายในสเกลใหญ่ๆ ไม่ไหวแล้วครับ นี่คือจุดที่ NVIDIA ได้เปรียบแบบเต็มๆ เลย แล้วมาถึงอาวุธลับสุดยอดของ NVIDIA กันบ้าง นั่นก็คือ CUDA ครับ CUDA มันไม่ใช่แค่โปรแกรมนะ แต่มันคือระบบนิเวศทั้งหมดที่นักพัฒนา AI ทั่วโลก ใช้กันจนเป็นเรื่องปกติไปแล้ว มันสร้างสิ่งที่เรียกว่าคูเมืองทางเศรษฐกิจขึ้นมา คือถ้าใครจะย้ายค่ายไปใช้เจ้าอื่นเนี่ย มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนชิปแน่ แต่มันต้องรื้อระบบ ต้องเรียนรู้ใหม่หมด ซึ่งมันทั้งแพงทั้งเสียเวลา บริษัทในจีนเองก็ใช้ CUDA กันมานานแล้ว พอ H200 กลับมา มันก็เหมือนต่อจิ๊กซอว์ตัวเดิม ง่ายกว่าเยอะเลยครับ ดีลระดับนี้ แน่นอนว่าผลกระทบมันไม่ได้อยู่แค่ในวงการ tech หรอกครับ แต่มันสั่นสะเทือนไปถึง Wall Street ไปถึงการเมืองระหว่างประเทศเลยทีเดียว เรามาดูกันดีกว่าว่า แรงกระเพื่อมที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไง ปฏิกิริยาแรกที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือตลาดหุ้นเนี่ยแหละครับ พอข่าวออกปุ๊บ หุ้น NVIDIA พุ่งขึ้นทันทีเลย 2.3%บริษัทอื่นอย่าง AMD ก็บวกไปด้วย นี่มันเป็นสัญญาณชัดๆ เลยว่านักลงทุนแฮปปี้มาก ที่ตลาดจีนขนาดมหึมาจะกลับมาเปิดอีกครั้ง และถ้าถามว่าตลาดจีนมันใหญ่แค่ไหน นักวิเคราะห์ประเมินกันว่าดีลนี้ดีลเดียว อาจจะปลดล็อกรายได้ให้ NVIDIA ได้มากกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี โอ้โห เป็นตัวเลขที่มหาศาลมากครับ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงยอมเสี่ยงกันขนาดนี้ แต่แน่นอนครับ เหรียญมันมีสองด้านเสมอ ผลประโยชน์มหาศาลขนาดนี้ มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงปรี๊ดเหมือนกัน ในสภาเองก็เริ่มมีสสจากทั้งสองพรรคออกมาคัดค้านแล้วนะครับ เตรียมจะออกกฎหมายมาเบรกดีลนี้ ฝั่งจีนเองก็อาจจะมองว่านี่เป็นกับดัก แล้วหันไปสั่งให้บริษัทตัวเองใช้ของหัวเว่ยแทนก็ได้ ยังไม่นับเรื่องปัญหาการผลิตอีกนะ ว่าจะผลิต H200 ป้อนจีนทันไหม โดยไม่กระทบลูกค้าในอเมริกาเอง คือมันมีความเสี่ยงรอบด้านเลยครับ แล้วสรุปดีลนี้มันเป็นดีลที่ฉลาดสุดๆ หรือว่าเป็นการเดิมพันที่อันตรายกันแน่ มันเป็นคำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้ชัดๆเลยครับ เพราะมุมมองมันต่างกันสุดขั้วจริง ๆ อย่างในฝั่งจีนเองสื่อบางเจ้าถึงกับเรียกดีลนี้ว่ากระสุนเคลือบน้ำตาลเลยนะครับ ความหมายก็คือภายนอกมันดูหอมหวานนะ แต่ข้างในมันคือกับดักที่ออกแบบมาเพื่อทำให้จีนต้องพึ่งพาเทคโนโลยีอเมริกาต่อไปเรื่อยๆทำให้พัฒนาของตัวเองไม่สำเร็จสักที สุดท้ายแล้ว สิ่งที่เราเห็นมันอาจจะเป็นอนาคตใหม่ของภูมิรัฐศาสตร์โลกก็ได้นะครับ การที่เอาสินทรัพย์ด้านความมั่นคงมาแปลเป็นเครื่องมือทำเงินแบบนี้ มันคือบรรทัดฐานใหม่ที่อาจจะเปลี่ยนเกมการแข่งขันของชาติมหาอำนาจไปเลยคำถามที่น่าคิดก็คือ แนวทางแบบนี้ที่เอาธุรกิจมานำหน้าความมั่นคง มันจะทำให้โลกเราดีขึ้น หรือจะกลายเป็นชนวนของความขัดแย้งรอบใหม่ที่ซับซ้อนกว่าเดิม นี่คือคำถามใหญ่ที่เรื่องนี้ทิ้งไว้ให้เราคิดต่อครับ